สวัสดีค่ะปังค่ะ
สวัสดีค่ะ อายค่ะ
วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่บูธ HUAWEI ในงาน Motorshow สองพันยี่สิบห้าซึ่งหลายคนอาจจะงงว่า
อืม
Motorshow เขาโชว์รถกัน
เออ
HUAWEI มาโชว์อะไรนะคะ จะบอกว่า HUAWEI มาโชว์เทคโนโลยีที่เขาแบบพัฒนาไปไกลมาก
ใช
ก็คือซ่อฟต์แวร์ที่เขาจะเอามาใส่กับทางตัวรถ ซึ่งตอนนี้ในไทยก็มีหลายรุ่นหลายแบรนด์แล้วเนาะที่เริ่มใช้กัน แต่ว่าก่อนที่จะไปดูว่าคันไหนใช้อะไร เราพามาดูก่อนนะคะ ในบูธของเขานะคะจะมี HMS for Car ก็คือเขาจะแบ่งเป็นแบบ สี่ สี่ ส่วน เดี๋ยวเราพาไปดูแต่ละส่วนกันว่ามีอะไรบ้าง
อืม
ซึ่ง HMS for Car นะคะทุกคนคือเป็นระบบที่เขาอะตั้งใจทำเพื่อใส่ไปในตัวรถ
อืม
เพื่อที่ให้ความสะดวกสบายกับตัวรถ เวลาที่เราขับขี่อะไรเงี้ยก็จะมีแบบ เอ ไอ เข้ามาช่วยเหลือการขับขี่หรือระบบนำทางทำให้แบบเราใช้งานแล้วมันง่ายขึ้นอ่ะอันเนี้ยก็จะมีทั้งแบบว่าช่วยในเรื่องของการขับขี่เรื่องของ entertainment เนาะเรื่องของการนำทางต่างๆ ซึ่งเขาจะแบ่งเป็น สี่ อันนะคะ ก็จะมี Map Box เอ ไอ Box App Box แล้วก็ Net Box แต่ละอันก็จะทำงานแตกต่างกันไป
ซึ่งระบบเนี้ยก็สามารถใช้ได้กับทั้ง Android นะคะ Harmony โอ เอส ได้หมดเลย ก็คือเขาจะไม่ใช่แค่ map แล้วนะทุกคน ตอนนี้เขาเหมือนเป็นระบบระบบหนึ่งเลย
ใช่อะมาดูกัน เริ่มกันที่ Map Box ก่อนเลยนะคะ Map Box อันเนี้ยคือบอกเลยว่าเราอ่ะเคยไปใช้มาแล้วนะคะ Petal Map อันนี้ถ้าใครอยากดูสามารถไปย้อนดูกันได้
อืม
Search Petal Map EV Girl เจอเลย ซึ่ง Map Box ของเขานะคะ จะเป็นระบบนำทางที่ฉลาดมากทุกคน อย่างแรกเลยคือถ้าสมมติเราดูที่ Map ใช่ไหม
อืม
เขาจะเป็นการแบบขึ้นภาพ สาม มิติมาให้ ทรี ดี ซึ่งเราจะเลือกเปิดหรือไม่เปิดก็ได้ จะเลือกเป็น ทู ดี ก็ได้ ก็คือขึ้นตึกขึ้นอะไรหมดเลย แล้วเส้นถนนก็คือบอกแบบชัดเจนนะคะ เวลานำทางก็คือถ้าเราจะอยู่เลนไหน
อืม
ต้องเลี้ยวตอนไหนก็คือขึ้นภาพแบบชัดเจน ซึ่งฟีเจอร์นี้เลยที่เราอยากจะ present นะคะทุกคน ก็คือเขาสามารถนำทางโดยที่ขึ้นสัญญาณไฟแดงแล้วนับถอยหลังให้ด้วย สมมติว่าปกติเราก็จะรู้แค่ว่าข้างหน้ามีไฟแดงใช่ไหม แต่อันนี้คือบอกเลยว่าไฟแดงกี่วิ
อืม
แล้วก็นับลงแบบ real time แล้วก็จะกะเวลาได้ว่าโอเคเดี๋ยวฉันต้องไปติดไฟแดงประมาณกี่วิเท่านั้นเท่านี้จะได้บอกเพื่อนถูกว่าจะถึงประมาณเท่าไหร่ แต่อันเนี้ยยังไม่ได้มีใช้กับตัวรถที่ขับขี่ในไทย ก็คือรถที่ใช้ในไทยแล้วใช้
ถูก
Petal Map อะก็ยังไม่ได้มีฟีเจอร์นี้ ก็รอลุ้นกันว่าจะมีแบรนด์ไหนเอาเข้ามาใส่หรือเปล่าอ่ะมาต่อที่ด้านนี้ค่ะ อันนี้ก็คือที่เราบอกเลยว่าเป็นระบบนำทางที่ดีมาก
อืม
คือสมมติว่าเราขับไปแล้วบนทางด่วนอย่างเงี้ยมี สามสี่ เลนแล้วเราต้องออกตอนไหนเขาจะขึ้นเป็นเลนมาให้เลยว่า สอง เลนซ้ายเลี้ยวซ้ายอ่ะอันนี้ต้องอยู่เลนนี้ต้องอยู่เลี้ยวขวาอะไรอย่างเงี้ยคือบอกชัดเจนมากแล้วขึ้นมาให้แบบไม่ใช่แค่นี้นะทุกคนปกติเขาจะมี
เออ อืม
mock up ขึ้นให้แล้วขึ้นเป็นทางแยกแบบเห็นชัดเจนอะ
คือจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม เวลาเราอยู่บนสะพานหรืออยู่ใต้สะพานเขาก็บอกแมปด้วยว่าให้เราไปทางไหนอ่ะ
ใช่ เราก็เลือกได้ว่าตอนนี้ฉันอยู่บนสะพานหรือใต้สะพาน
เออ
อันนี้คือเป็นปัญหาที่หลายคนเป็น ถ้าเราใช้ map อื่นอ่ะเขาจะงงว่า เอ๊ะ เราอยู่ข้างบนหรือข้างล่าง บางทีมันผิดแล้วเราไม่สามารถเปลี่ยนได้ ก็จะนำทางไม่รู้เรื่องแต่อันเนี้ยคือสามารถเลือกได้เลยว่า
อ่า
ตอนนี้ฉันอยู่ข้างบนนะ ตอนนี้ฉันอยู่ข้างล่างนะ อะไรอย่างงี้
เก่งไม่มีพลาดแน่
แล้วก็อันเนี้ยคือฟีเจอร์ที่เขาแบบทำมาน่ารักมาก คือเราสามารถ custom ตัวรถของเราได้ทุกคน อย่างอันเนี้ยที่เขาขึ้นให้เห็นก็คือเป็นรูปกวาง แล้วจริงๆอ่ะมีหลายรูปมากว่าแบบเป็นรถรถม้า
ใช
เป็นแบ่บมอเตอร์ไซค์หรืออยากเป็นรถเก๋งรถอะไรอะไรเงี้ยก็คือสามารถ custom ได้ให้ตัว map ตอนที่เรานำทางอ่ะมันดูน่ารักขึ้นอะไรอย่างงี้ซึ่งอันเนี้ยก็ยังไม่มีเหมือนกันของของคันที่ใช้ในไทยเนาะ
อืม อืม
แล้วก็อันนี้ก็คือที่เราบอกเหมือนกันเป็นระบบนำทางสองอันนี้เป็นระบบนำทางเหมือนกันค่ะทุกคน อย่างอันนี้ก็มีแบบบอก limit ความเร็วว่าเออต้องขับเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทุกฟีเจอร์ฟังก์ชันของเขาสามารถปรับเปลี่ยนได้ ภาษาในการนำทางก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ว่าอยากให้คนนี้พูดภาษาอะไร ไม่ใช่แค่เลือกภาษานะ เลือกได้ด้วยว่าเอาเสียงผู้ชายหรือผู้หญิงทุกภาษาเลย
อืม
ส่วนอันนี้นะคะคือฟีเจอร์ที่สมมติเรา search ไปที่ไหนสักที่ใช่ไหมก็คือถ้าเราอยากไปที่ไหนแล้วไม่รู้นึกภาพไม่ออกสมมติเพื่อนบอกเจอกันที่ร้านนี้นะ
อืม
เราก็สามารถ search แล้วก็ดูภาพรีวิวอะในนั้นได้เออโอเคร้านเป็นแบบนี้นะ
อ๋อ
ประมาณนี้นะที่เขาแปะเอาไว้ ฟีเจอร์หาจุดชาร์จซึ่งจุดชาร์จอะเขาไม่ได้มีกำหนดนะว่าจุดชาร์จที่ใกล้ที่สุดที่เราจะหาได้คือระยะทางเท่าไหร่
อืม
แต่เขาจะอิงจากเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่เราเหลือในการขับขี่ไปถึง ก็คือสมมติรถเราวิ่งได้อีก สามร้อย โลเขาเขาก็จะหาจุดชาร์จที่รถเราอ่ะวิ่งไปพอจนถึงจุดชาร์จนั้น
อืม คือไม่จำกัดยี่ห้อสถานีชาร์จเลยนะ คือเขาจะขึ้นมาหมดเลยว่าเราใกล้ตรงไหน
แล้วก็เราสามารถดูได้นะคะว่าถ้าสมมติเราปักหมุดไปที่ไหนเนี่ยตอนที่ไปถึงอ่ะแบตเตอรี่เราจะเหลือเท่าไหร่เนาะนำทางไประยะเท่าไหร่แล้วที่สำคัญคือสามารถดูได้ด้วยว่าถ้าขึ้นทางด่วนต้องเสียค่าทางด่วนเท่าไหร่
อืม ใช่
อันนี้คือเจ๋งมาก
บอกไปถึงแยกไฟแดงแล้วว่ากว่าเราจะถึงที่หมายอะผ่านไปกี่ไฟแดงแล้ว
อืมส่วนอันนี้นะคะก็คือเราสามารถดาวน์โหลดแผนที่สำหรับนำทางแบบออฟไลน์ได้ เพราะว่าคือตัว map อันเนี้ย Petal Map อะคือเราต้องมีเน็ตเราถึงจะสามารถใช้ในการนำทางได้ แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่มีเน็ตใช่ไหมเราสามารถดาวน์โหลดไว้ล่วงหน้าได้
อืม
เพื่อที่จะให้เขานำทางโดยที่แบบนำทางไปให้เราไปถึงจุดหมายได้อะ
หรือแบบเราขึ้นเขากลัวเน็ตหลุดอะไรอย่างนี้โหลดไว้ก่อนเลย
ใช่ ใช่ อันต่อมานะคะก็คือ เอ ไอ Box ซึ่งอันเนี้ย เอ ไอ Box อ่ะเขาเก่งมากในเรื่องของคำสั่งเสียง คือเราสามารถแบบพูดคำสั่งเสียงแล้วก็เชื่อมกับตัวรถได้แบบทุกระบบของเขาเลย ซึ่งอันเนี้ย HUAWEI เขาก็แบบอยากให้เห็นเนาะว่าเขาไม่ได้ทำแค่ map อย่างเดียวนะ คือเขาทำไปถึงแบบระบบที่เชื่อมกับตัวรถเลย
ซึ่ง เอ ไอ Box ตัวเนี้ยนะคะ ตัวแอปเขาอาจจะชื่อว่า Celia คำสั่งเสียงอันเนี้ยสามารถใช้แบบบนรถเนาะสมมติไอเป็นคนขับใช่ไหมไอสั่งให้เขาเปิดกระจกในรถใช่ไหมเขาก็จะเปิดที่ฝั่งคนขับ หรือว่าถ้าแบบพี่ปังสั่งเนี้ยเขาก็จะเปิดฝั่งพี่ปัง
ใช่ก็คือทุกตำแหน่งในรถอะสามารถติดตั้งให้ใช้คำสั่งเสียงอันนี้ได้นะคะ
อืม
ก็ถ้าตำแหน่งไหนสั่งเขาก็จะทำให้กับตำแหน่งนั้นเออ
ซึ่ง เอ ไอ Box ตัวนี้นะคะรองรับทั้งหมด สิบ ภาษาในอนาคตก็อาจจะมากขึ้นกว่านี้ด้วย
ใช่ก็ถือว่าฉลาดมากแล้วก็ฟีเจอร์อีกอันนึงที่เขา proud to present ก็คือสมมติเราอยู่บนรถกันสองคนอะถ้าถ้าเป็นแท็กซี่เนาะคนขับเป็นคนจีนแล้วเราเป็นคนไทยอะเราสามารถเลือกให้เขาเป็นสองภาษาแล้วแปลกันได้
อืม อืม
แบบให้รถเป็นคนแปลภาษาสมมติฉันพูดภาษาไทยให้รถแปลเป็นภาษาจีนให้คนขับรู้เรื่อง แล้วคนขับพูดจีนก็แปลมาเป็นไทยให้ฉันรู้เรื่องอะไรแบบนี้ได้
เก่งมากอ่ะ
ก็คือห้องนี้นะคะเป็นห้อง เอ ไอ Box ที่ให้เรามาลองใช้คำสั่งเสียงกัน เดี๋ยวเราให้พี่โจเซฟลองใช้แทนได้เลย เป็นไทยกับภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ
โอเค Hello Siri
ฉันพร้อมช่วยเหลือเมื่อคุณต้องการ
เปิดหน้าต่างทั้งหมด
ได้เลย กำลังเปิดหน้าต่างสำหรับทุกที่นั่ง
เปิดแอปแผนที่
เปิดเรียบร้อยแล้ว ได้เลย
นำทางไปสนามบินสุวรรณภูมิ
สถานที่ไหนที่คุณต้องการ คุณยังสามารถดูหน้าถัดไปได้ด้วย
ก็ถือว่าน้องเก่งมากนะคะทุกคน ถ้าสมมติว่าไปอยู่ในรถแล้วเราใช้คำสั่งเสียงนี้ได้ก็จะแจ่มว้าวมาก
เขาว้าวจริงค่ะนี่ตามชื่อร้านนี้เลย
<laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่แอป Box นะคะ อันนี้ก็คือแอปต่างๆ ที่ทาง HUAWEI เนี่ยเขามีการทำขึ้นมาเนาะ ซึ่งแอป Box ของเขามีเยอะมากทุกคนมีกว่า สองร้อย Ecosystem นะคะ แล้วก็รองรับกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศ นี่ตัวอย่างก็คือจะเห็นเลยว่าพวกเนี้ยจริงๆ แอปต่างๆ ตรงเนี้ยสามารถเอาไปใส่กับในตัวรถได้หมดเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวรถนะ ในโทรศัพท์หรือในมือถืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเอาไปเล่นอันเนี้ยได้ ซึ่ง category ของเขานะคะก็คือแบ่งมาเยอะมากทุกคน ทั้งแบบฟังเพลงฟังวิทยุมี audio books หรือว่าจะเป็นแบบเล่นเกมดูทีวี เป็นแบบว่าดูข่าวหรือว่าจะเป็นพวกแบบแอป charging แอปคาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีหมดเลยรวมๆแล้วอะกว่า สองร้อย แอปเลยนะ ถือว่าเขาทำมาเยอะมากก็คือนอกเหนือจากการที่เป็น map นำทาง หรือว่าจะเป็น HUAWEI โทรศัพท์ที่เรารู้จักกันอะไรเงี้ย
อืม
HUAWEI ค่อนข้างที่จะแบบพัฒนาไปไกลเหมือนกัน
เรียกว่าเป็น system หนึ่งเลยอะ
อันสุดท้ายนะคะทุกคนก็คือ Netbox นั่นเอง ซึ่งอันเนี้ยเป็นเหมือนแบบระบบ eSIM นะคะ ถ้าเราซื้อรถแล้วรถคันไหนติดตั้งระบบนี้ไว้อะเราก็เหมือนจะแบบมีอินเทอร์เน็ตที่ใช้กับตัวรถไปเลย หลายคนอาจจะงงว่าแบบ Netbox เอาไว้ทำอะไรใช่ไหมแบบเวลาเราอยู่ในรถแล้วเราสามารถเปิดเพลงดูหนังเปิดเน็ตได้โดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอ่ะอันเนี้ยคือในรถอะมีเน็ตอยู่แล้วเนาะซึ่งวันนี้ในงาน Motorshow นะคะก็มีรถอยู่หนึ่งรุ่น ซึ่งเขาอะเปิดตัวมาแล้วว่าเขาใช้ Petal Map ของ HUAWEI เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าจะเป็นรุ่นไหน
ความร่วมมือระหว่าง Jaecoo กับ HUAWEI นะครับ โดยเราได้มีการร่วมกันพัฒนาระบบ Petal Map นะครับ ซึ่งตัว Petal Map เนี่ยเป็นระบบ Navigation นะครับที่จะใช้ในรถยนต์ เจ หก ขอเชิญทุกท่านพบกับทั้งรถยนต์ทั้งสองรุ่นเลยครับ
ตอนนี้เราก็มาที่บูธ Jaecoo กันแล้วนะคะทุกคนพามาดู Jaecoo เจ หก ซึ่งวันนี้เขาเปิดตัวแบบฟังก์ชันใหม่ของ Jaecoo เจ หก ก็คือคันนี้นะคะจะมี
โอ้
Map Box ของ HMS for Car ของ HUAWEI แล้วก็คือสามารถใช้
อืม
Petal Map ในตัวรถได้แล้วอ่าแต่ทีนี้เดี๋ยวเราค่อยพาไปดู map กันพามาดูรถก่อนนะคะ Jaecoo เจ หก เนี่ยก็คือจะเป็น เอส ยู วี Style Off-Road นะคะทุกคนไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยมาก อันนี้ก็คือสีนี้เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
ใช่คันใหญ่มากดูแบบเทียบกับตัวเราคือแบบออฟโรดได้แบบฟิน
ส่วนด้านหลังคันนี้นะคะทุกคนให้ดูนี่ท้ายรถคือกว้างมากแล้วเปิดได้แบบสุดๆ
ๆนี่
นี่สุดแล้วได้แบบ เก้าสิบ องศาเลยนะคะทุกคนแล้วก็สามารถใส่ของใส่อะไรได้มากมายคือสไตล์แบบสายลุยจริงๆอะ
เท่านั้นไม่พอถ้าเก็บในรถไม่พอตรงนี้เปิดมาปุ๊บ ตึ๊กนี
นี่อัน่นี้สามารถใส่ของอะไรอย่างนี้ได้อีกนะคะข้างหลังสวยมากด้านข้างก็จะเป็นสไตล์แบบเหลี่ยมๆอะไรอย่างนี้เดี๋ยวไปดูอีกสีนึง สีเทาก็มีนะคะทุกคนสีนี้สวยมาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีชมพูที่เขาตกแต่งลายมาแบบน่ารักมากนะคะทุกคนก็ยังไงเดี๋ยวเราไป test drive กันเลยดีกว่านะคะ จะได้รู้ว่าฟังก์ชัน map ที่เอามาใส่ในรถคันนี้จะเป็นยังไงไปลองขับกัน มาค่ะเดี๋ยวเรามาลองใช้ map ของ Petal Map กันนะคะทุกคนมาดูซิว่าตอนที่เรานำทางจริงๆอ่ะเขาจะเก่งแค่ไหนเออซึ่งฟังก์ชันหลักๆของเขาเลยนะที่มีการอัปเดตขึ้นมาแล้วก็คือเราไม่เคยเห็นจาก
อืม
map ที่ไหนมาก่อนมีอยู่สามอย่าง
อืม
อย่างแรกเลยก็คือเขาสามารถหาจุดชาร์จได้อยู่แล้วใช่ไหมสามารถบอกได้เลยว่าถ้าเราถึงเราจะเหลือแบตเตอรี่เท่าไหร่แต่ที่เก๋กว่าคนอื่นคือเขาขึ้นให้เลยว่าจุดชาร์จที่เขาแนะนำอยู่อะ
ถูก อือหือ
แต่ละที่มีพร้อมให้เราชาร์จอะอีกกี่หัว เพื่อที่เวลาเราไปอะเราจะได้แบบไม่ต้องมากดดูในแอปว่าเอ๊ะว่างหรือเปล่า คือบางทีเราขับรถอยู่ เราก็อยากจะหาแบบหา map นำทางจากในรถเนาะ เออเราก็สามารถกดแล้วก็ดูได้เลย
อืม
แล้วก็ไปในที่ที่เขาว่างพร้อมให้เราชาร์จ อีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือการที่เราสามารถรู้ค่าทางด่วนได้
เอ้ยอันเนี้ยเจ๋งมาก
อันเนี้ยคือแบบ ว้าวมากก็คือถ้าสมมติเรากดนำทางไปที่ไหนที่ต้องขึ้นทางด่วนแล้วเราไม่ได้กด
อืม
no toll อ่ะคือถ้าเราเลือกที่เราจะใช้ทางด่วนเขาคำนวณมาให้เลย แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งคือเราสามารถดูการนำทางล่วงหน้าได้ว่าตอน
อืม
route ที่เราจะไปอ่ะให้เขาขึ้นขึ้นเป็นวิดีโอให้ก่อนเลยว่า route ที่เราจะขับไปอ่ะอันเนี้ยเดี๋ยวจะนำทางไปทางไหนเราต้องอยู่เลนไหนอะไรเงี้ยเพื่อเตรียมตัวไว้ก่อนบางทีเราไปที่ที่เราไม่ชินแล้วเราก็แบบอยากรู้ล่วงหน้าสมมติห้าแยกลาดพร้าวอย่างเงี้ย
อืม ใช่
เออจะได้อยู่ถูกเลนจะได้รู้ว่าเอ้ยเราต้องเลี้ยวตรงไหนพอถึงเส้นตรงนี้นะเดี๋ยวเราต้องอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยหรือว่า
อืม
เอาไว้ดูว่าถ้าเราขึ้นทางด่วนเราต้องวิ่งตรงนานแค่ไหนกว่าจะออกอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้เราอยู่บน Jaecoo เจ หก เนาะซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ลองขับลองนั่งคันนี้บนถนนจริงๆเหมือนกัน
อืม ใช่
เดี๋ยวเรามาลองนำทางกันเลยไหม
อืม
เราจะไปไหนกันดี
เราไปหาสักที่ชาร์จหนึ่งไหมพศ
โอเคงั้นเราก็กดตรงนี้นะคะ เราสามารถ
คือชอบมากเวลามีที่ชาร์จแบบเนี้ย
ใช่ แล้วฟีเจอร์คือไม่ต้องกดว่าสถานีชาร์จมาพิมพ์เองนะ ก็คือกดปุ๊บเจอเลย
เออ
แล้วก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าเราเป็นหัวชาร์จประเภทไหน
เออ
เดี๋ยวเราหาอันที่เขาแบบแนะนำอันใกล้ๆดีกว่าแค่ดูว่าเขานำทางได้หรือเปล่าก่อน
อือหือ
เอาอันใกล้สุดอ่ะอันนี้มีอย่างละหนึ่งหัวหนึ่งหัวหนึ่งหัวเนี่ย
อือหือ
อันเนี้ยที่เราบอกทุกคน อย่างอันนี้ก็คือไม่ว่างนะคะ
คือเราจะได้ไม่ต้องมากะว่าแบบไม่ต้องมากดดูอีกทีนึงว่าเฮ้ยตรงนี้มีที่ชาร์จหัวเราไหมแบบเนี้ย
เขาบอกด้วยนะว่าหนึ่งสองสามสี่อยู่ไหนเผื่ออาอยากดูว่าตรงไหนที่เราจะแบบใกล้กว่า เบอร์ห้าไป พี ที ที อ่า แล้วก็กดนำทางได้เลย นี่ พอกดนำทางปุ๊บเขามีบอกด้วยนะหน้าเมื่อกี้ก่อนที่เราจะนำอันเนี้ยว่าแบตไปถึงตรงนั้นจะเหลือเท่าไหร่ใช่ไหม
อือหือ อ่าฮะ
แล้วก็ไปถึงปุ๊บมีหัวชาร์จหรือเปล่า
อืมเนี่ยชอบเวลาที่แบบกำลังจะโค้งจะกลับรถอะไรอะไรเนี่ยเขาจะแบบขยายใหญ่ขึ้นมาแล้วทำให้เราเห็นภาพจริงมากขึ้นว่าเนี่ยระยะเนี้ยแหละเราต้องเลี้ยวละ
คืออันนี้บอกด้วยนะว่าเดี๋ยวออกไปปุ๊บแล้วเลี้ยวเลนไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็มีบอกตัวนี้ความเร็วที่กำหนด แปดสิบ ใช่ไหมตอนนี้เราวิ่งอยู่ ห้าสิบสอง อะไรเงี้ย คือบอกละเอียดมาก ส่วนเส้นตรงนี้นะคะ คือเส้นที่บอกว่าเราจะถึงจุดหมายในอีกเท่าไหร่ ตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งทาง
ใช่ คือทุกอย่างอะสะดวกมากเลยนะไอรู้สึกว่าเขาเสถียรด้วยอะพี่ปัง
ใช่
คือเราเลี้ยวปุ๊บหมุนกลับมาปั๊บ
ใช่ นี่อย่างตอนนี้นะคะ รถติดแบบบางๆ เขาก็ขึ้นเป็นสีเหลืองให้ว่าตรงนี้รถติดนะจ๊ะเปิดให้เขาพูดนำทางได้
อืม อื ม
ถ้าแจ้งเตือนเท่านั้นคือ จะพูดแค่ตอนที่มันแบบจำเป็นจะเลี้ยวแล้วหรืออะไรเงี้ย
อือหือ
แต่ว่าถ้าให้ถ้าตั้งแบบเนี้ยเขาจะบอกตลอดเนี่ย ถ้าเป็นสัญลักษณ์เนี้ยก็คือเปิดใช้งานเสียงเตือนก็จะพูดตลอด แต่ลองให้น้องพูด
In two hundred ten meters, turn left.
อ่า
เราสามารถเปลี่ยนเสียงอันนี้ได้นะคะทุกคน เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ได้ ถ้าใครรู้สึกว่าฟังภาษาอังกฤษไม่ถนัด นี่เลือกได้ด้วยว่าจะผู้ชายหรือผู้หญิง
เอ อ
In five hundred.
อ่าผู้หญิง โอเค
ใน ห้าร้อยสี่สิบเมตร
เอ้ย
คุณจะถึงจุดหมายของคุณ
เออ
ลองเปลี่ยนเป็นผู้ชายปะลองเปลี่ยนผู้ชายปะ
เสียงผู้หญิงเสียงอ่าอ่าได้ได้ได้แล้วเขามีหลายภาษาให้เลือกมากเลยนะ
ใช่ทุกคนภาษาเยอะมาก
เออ
อ่ะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นผู้ชาย
ใน สามร้อย เมตร คุณจะถึงจุดหมายของคุณ
ไม่
อ่า ชาชาหน้าชาชา
เป็น เป็นผู้หนุ่มอยู่
อุ้ยแต่ว่าทุกภาษาเขามีให้เลือกชายหญิงหมดเลยอะ
อ่าก็แล้วแต่นะคะว่าใครชอบแบบโทนเสียงชายโทนเสียงหญิงยังไง่
ใช
คุณได้ถึงที่จุดหมายของคุณแล้ว
เออ
ใช่ อ่าเดี๋ยวเราแค่ ให้ดูนะคะทุกคนว่าว่างสองหัว
อืม
ทีนี้เราลองนำทางมาจุดชาร์จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราลองนำทางไปจุดชาร์จอีกที่หนึ่งแบบที่ต้องขึ้นทางด่วนกันบ้าง
อืม
อันนี้เราลอง search Evo นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะนำทางไปที่ อี วี Charging Station ที่วงสว่าง พอเรากดเข้ามาปุ๊บ ถ้าเราอยากรู้ว่าเส้นทางจะมีทางไหนบ้าง สามารถกดเลือกเส้นทางได้แล้วดูได้เลยว่าจะไปเส้นทางไหน
อือหือ
สิบแปด นาทีกี่โลอะอันนี้เสียค่าทางด่วน หกสิบ บาท ไปถึงจะเหลือแบตเท่านี้ หรือถ้าจะเป็นอันนี้
ใช่
กดมาปุ๊บก็จะบอกเลยว่า ยี่สิบ นาทีถึงนะคะ ระยะทางเท่าไหร่ ไปถึงเหลือแบตเท่าไหร่ อันนี้ค่าทางด่วนแค่
อืม
สิบห้า บาท
อีกอย่างที่ชอบคือเนี่ยติดกี่ไฟแดง
เออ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 
ก็คือเจ็ดเจ็ดอันก็คือติดติดไฟแดงเจ็ดครั้ง
คือสามารถคำนวณเวลาได้จากการที่ดูว่าโอเคเดี๋ยวเราจะต้องไปติดไฟแดงประมาณแบบอ่ะเจ็ดอันก็ประมาณเจ็ดนาทีอะไรอย่างงี้เนาะถ้าไฟแดงไม่นานมาก
<laughs> เออ อืม เฮ้ยอันนี้คือเลิศ
อันนี้เขาก็แนะนำว่าอันนี้สั้นกว่าแต่เขาแนะนำทางนี้เพราะทางนี้น่าจะแบบระยะทางกับการติดไฟแดงรถอาจจะติดน้อยที่สุดใช้เวลาเร็วที่สุดก็เลยแนะนำทางนี้เราเอานี้เลยไหมเราเริ่มต้นเลย
อ่า อือหือ อืม ได้
กำลังเริ่มการนำทาง
อ่า นี
รวมทั้งหม่ด สิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตร ผ่านทางพิเศษอุดรรัตยา
เขาพูดอุดรรัตยาชัดกว่าที่เราพูด
อันนี้เขาบอกด้วยนะว่าอีก หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรจะขึ้นทางด่วน แล้วก็ สี่สิบห้า บาทก่อน ยังไม่ได้ว่า หกสิบ ทีเดียว
อืม
ตอนนี้เขาบอก สิบเก้า นาทีถึง ตอนนี้บ่ายโมงสี่สิบเจ็ด เดี๋ยวดูว่าประมาณ สิบเก้า นาทีไหมนะคะ
ใน สามร้อย เมตร เลี้ยวซ้าย
เนี่ยเขาบอกนี่ว่าจะถึงตอนบ่ายสองหกนาที
อืม คือเราเตรียมตังรอได้เลยอะแบบอีกเก้าโลเราจะถึงทางเก็บทางด่วนสิบห้าบาทนะคะอย่างนี้เขาบอกอย่างนี้เล่ย
ใช่ ใช เรามีข้างล่างบอกด้วยนะว่าตอนนี้เราอยู่ซอยไหน ตอนนี้เราอยู่ซอยบอนสตรีท
แบบ
จังหวะที่จะเลี้ยวซ้ายเขาจะเปลี่ยนมุมเป็นมุมท็อปเพื่อให้เราเห็นเส้นเลน
อืม เพื่อให้เรารู้เลยว่าเนี่ยแหละซ้ายนี้แล้วนะ
อุ๊ย บอกยันทางม้าลายอ่ะ
อื อุ๊ยละเอียดมากอ่ะ
ชอบตรงที่สีเขียวอ่ะบอกเลยว่ามีกี่เลน
อืม
วิ่งเลนไหนได้บ้าง
ละเอียดจริงเนี่ย
ใช่
พอแบบจะถึงทางแยกใช่ไหมเขาก็จะบอกให้ไออยู่
ในแปดร้อยเมตร ชิดขวาไว้และขับตามถนนหลักต่อไป
เออเนี่ย
โดยใช้สามเลนด้านขวาสุด
อืม
เพื่อมุ่งไปตามป้ายดินแดงบางนา
คือละเอียดจริง
ใช่คือมีห้าเลนเขาบอกให้เราอยู่สามเลนขวาอย่างเงี้ย
ใช่ อันเนี้ยแก้ปัญหาคนที่ชอบอยู่ผิดเลนบางทีเราไป
อืม
เราไปแล้วเราแบบอ้าวฉันจะเลี้ยวขวาแล้วแบบ
ใช
เลน่นี้มันเลี้ยวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
สิบห้าบาทจริงเก่งมาก
นี่นะคะทุกคน สิบห้าบาท ตามที่เขาบอกเลยว่าสิบห้าบาท ถึงแล้วนะคะทุกคน เฮ้ยเวลาเป๊ะมากอะบ่ายสองหกนาทีพอดีเลยอะ
เป๊ะมาก เออ
อันนี้ฉันชอบตรงที่ถึงที่หมายแล้วเขาไม่ได้ทิ้งเรานะ เพราะว่าเรายังไม่ถึงสถานีชาร์จ คือนำทางไปจนถึงสถานีชาร์จเลย
ใช่
พอเรามาถึงเขาจะมีบอกด้วยนะว่าอันนี้ระยะทางที่เราขับมาเป็นกี่กิโลเมตรเนาะ
อืม
ความเร็วเฉลี่ยที่ขับมาคือเท่าไหร่ แล้วก็ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่ก็มีบอก และใช้ระยะเวลาในการขับมาถึงตรงเนี้ยเท่าไหร่ ขับกลับไหม
ได้เลย
คือมาเฉยๆค่ะทุกคนไม่ได้มาช้านะคะ เดี๋ยวเราขับกลับกัน โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ Impact กันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเลือก Impact เลย Impact Challenger นะคะ แล้วก็เลือกเส้นทาง ตอนนี้แมปขึ้นมาว่ามีสองเส้นทางนะคะ คือกลับไป สิบ นาทีกับยี่สิบ
อืม
นาทีนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเลือกอันนี้เลย กลับไป สิบ นาที เพราะว่าเร็วกว่าเยอะ อันนี้ถ้า ยี่สิบ นาทีคือห้าไฟแดงไม่เสียไม่ขึ้นทางด่วน แต่อันนี้คือขึ้นทางด่วน สิบห้า บาท ก็น่าจะทางเดิมปะ
ใช่เพราะว่าด่วนเดิมที่ขึ้นมาเลยสิบห้าบาทเมื่อกี้
แล้วก็ ใช่ แล้วก็ไปถึงเขาบอกว่าแบตจะวิ่งได้อีก สามร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตร ซึ่งตอนเนี้ยขึ้นว่า สามร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรนะคะนี่
อือหือแล้วก็เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
โอเค
กำลังเริ่มการนำทาง
อีก ห้าร้อยแปดสิบ เมตร เดี๋ยวเราจะขึ้นทางด่วนนะคะ โอ้ นี่ไงอยู่ข้างหน้านี่แล้ว
อืม
อยู่ตรงนั้นค่ะทุกคน คือเส้นเลนตรงกับความเป็นจริงมากเลยอะ
ประชาชื่นหนึ่งอยู่ข้างหน้า จากนั้นชิดด้านขวา โดยใช้ทางลาด
สิบห้าบาทจริง
นี่นะคะทุกคน สิบห้าบาท นี่ค่ะกับ สิบห้า บาทตามที่แมปบอกเป๊ะ การบอกค่าทางด่วนเป็นอะไรที่ทำให้เราคำนวณอะไรเก่งมาก
อาจมีรถที่เข้าสู่ถนนหลักข้างหน้าโปรดระวังรถทางด้านซ้าย
ใช่อ๋อ นี่ไงศูนย์บริการพิเศษก็คือมีปั๊มอยู่ตรงนี้
อ่านี่ จุดพักรถ
มีแบบร้านอาหารนะคะ ห้องน้ำที่เติมน้ำมันต่าง
อ่า หายไปแล้ว พอเราขับเลยปุ๊บเขาก็เด้งหายไปเลยเขียวๆเมื่อกี้
ๆอืม
ถ้าเราแบบอยากเข้าห้องน้ำหรืออยากหาซื้อเครื่องดื่มนู่นนี่นั่นก็คือสามารถดูได้ว่ามีจุดพักรถตรงไหนอะไร
ใช่ เราจะรู้แล้วว่าเราจะอั้นฉี่ไปอีกนานแค่ไหน
ในแปดร้อยเมตรชิดขวาไว้และขับตามถนนหลักต่อไป
นี่ อันนี้ข้างหน้านะคะ มีทางเบี่ยงออกตรงนี้
ชิดด้านขวา
เขาบอกเลยว่าอย่านะคะ ต้องชิดขวาไว้นะคะ พอหมดแยกปุ๊บ เด้งหาย
ในเจ็ดร้อยยี่สิบเมตร
real time
ชิดด้านขวา
อืม ก็คือยังตรงอยู่นั่นเอง
คือทุกคนดูทางด่วนประเทศใดดิ <laughs> ถ้าแบบไม่บอกแบบเนี้ยเป็นเหตุผลที่เราผิดกันบ่อยๆ
ใช่
นี่ตอนนี้เราลงแล้วนะคะทุกคน คือถึงทางที่เราต้องลงตรงนี้ เขาก็บอกเลยว่าเธอต้องแยกมาตรงนี้นะจ๊ะ
อื ม
ปอนจะบอกว่าจริงๆอะ map ที่เราใช้กันอะทุกคนของใน Jaecoo เจ หก อะคือเขาไม่ได้มีให้ใส่ซิม ไม่ได้ใส่ eSIM ได้เนาะ
อืม
ทำให้ถ้าเราจะใช้ map อันเนี้ยต้องใช้เน็ต เราสามารถเปิด hotspot จากตัวโทรศัพท์ของเราอะใช่ไหมเราก็จะใช้ map อันเนี้ยได้แบบ real time
คนจังหวะเนี้ยมันจะเป็นจังหวะที่งงมาก แต่ไอทำได้แน่นอนไพ่จะตามเส้นสีเขียว
นี่ชอบตรงที่สีเหลืองกับสีเขียวเขา real time มาก มีแบบเหลืองผสมเขียวด้วย
ไล่เป็นเฉดเลยอะ
ombre
แบบว่าด้านหน้าเขียวแล้วแต่ว่าด้านหลังกำลังกำลังไปนะอะไรอ่ย่างงี้
ใช คือมันจะเขียวแล้วเหลืองแล้วเขียวเลยไม่ได้มันต้อง ombre อยู่แล้วในหลักความเป็นจริงถูกปะ
ใช่ ถูก
ซึ่งนอกเหนือจากการบอกการจราจรแบบ real time นะคะทุกคนเขาจะมีสัญลักษณ์บอกด้วยว่าตรงไหนมีรถชน ตรงไหนมีก่อสร้างที่ปิดถนนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แบบบางทีเราขับไปรถติดผิดปกติ เออเราก็อยากรู้เนาะว่าข้างหน้าเกิดอะไรขึ้น ก็ซูมดูก็ได้เขาก็จะมีบอกอยู่ว่าอันนั้นแบบเกิดอะไรขึ้น
อืม
คือทำถนนอยู่หรือว่ามีรถอุบัติเหตุเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีไอคอนขึ้นมาให้ มาสรุป feeling การใช้ map คันนี้บนถนนจริงกันดีกว่า รอบนู้นพี่เป็นคนขับ
อืม
รอบนี้ไอเป็นคนขับและไอรู้สึกยังไงมั่ง
ไอว่าใช้งานง่ายนะ
อืม
เวลาแบบเวลาจะถึงแยกอย่างเงี้ยไอดูออกว่าแบบว่าอันเนี้ยต้องเลี้ยวแล้วนะเออหรือว่าอันนี้ต้องยังไงอันนี้ต้องกลับรถนะแล้วก็เขาจะมีซูมให้เสมอเลยอะอย่างอย่างตอนเนี้ยก็เลยถึงวงเวียนใช่ปะบางคนอาจจะงงว่าวงเวียนเนี้ยเราต้องออกทางออกไหนอันเนี้ยเขาก็จะบอกเป็นเส้นมาเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราโค้งไปอีกนิดนึงนะมันจะเป็นด้านขวานะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ๋อ เมื่อกี้เขามีขึ้นสัญลักษณ์อันนี้มาด้วยว่าแบบเราจะไปจอดตรงจุดไหนเนี่ย อย่างอันเนี้ยขึ้นเป็นแบบ drop drop off ก็คือจุดที่จอดให้คนลงอะไรเงี้ยแต่ตอนแรกอะขึ้นมาสามจุดเลยว่าจะไปเลือกจุดไหน
อ๋อ เอออันนี้ดีอ่ะเพราะว่าเราปักแค่ว่า Impact
ใช่
เราไม่ได้ปักว่าเราจะตรงไหนของ Impact
ใช่ เมื่อกี้ขึ้นมาให้เลือกแต่ตอนนี้เหลือหนึ่งเดียวเพราะเราเลี้ยวมานี่แล้วนะคะเนี่ย
เออ
ในหนึ่งร้อยแปดสิบเมตร
จะมีจุดสามอะไรเงี้ย
คุณจะถึงจุดหมายของคุณ
เนี่ยสมมติเราเลือกเป็นจุดสามใช่ป่ะเขาก็จะนำทางต่อไปตรงนั้นให้จุดสองจะอยู่ตรงนี้ คือจุดจอดคนละที่อ่ะสามารถเลือกได้
อืม
สมมติเพื่อนบอกอยู่ประตูนั้นประตูนี้
ใช่ โดยรวมคือโอเคมากๆเลย ฟังก์ชันที่ชอบที่สุดเลยนะ คำนวณค่าทางด่วนเนี่ยแหละ
จริง คือฟังก์ชันนี้มันแบบไม่เคยเห็นจริงๆจาก map อื่นๆที่เราเคยใช้ในทุก map ที่เราเคยใช้นำทางมาเลยอะ
อืม ถ้าแบบเรากดไปพัทยาอย่างเงี้ยทุกคนเราจะได้รู้เลยไงว่าค่าใช้จ่ายขาไปเรากี่บาท ขากลับเรากี่บาทในการคำนวณค่าทางด่วน
คุณได้ถึงที่จุดหมายของคุณแล้ว
สำหรับวันนี้นะคะทุกคนก็ได้ลองขับให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะว่า Petal Map อะใช้ได้เป็นยังไงเนาะ
อืม
สำหรับเราถือว่านำทางได้ฉลาดมาก แล้วก็แต่ละฟีเจอร์ที่เขาบอกว่าเขาให้มาก็สามารถใช้งานได้จริง
ใช่ ใครไปเดินงาน Motorshow นะคะ ก็แวะมาที่บูธ HUAWEI ได้ มาดูเทคโนโลยีล้ำๆของเขาก็คือเขาล้ำมากทุกๆอย่างอ่ะทุกคนคือแบบเป็นระบบระบบหนึ่งเลยอ่ะ
ใช่ แต่ถ้าใครไม่มาเดินนะคะ ก็สามารถดูจากคลิปของเราได้ก็คือเราเล่าให้ฟังหมดแล้ว แต่ว่าถ้าใครมาแนะนำว่าแวะมาเลยตรงบูธ HUAWEI นะคะอยู่ประมาณฮ
ใช่
ด้านในอ่ะเป็นเลขเจ็ดนะคะ ฝั่งประตูแบบทางเข้ามาพอดี พี่ๆที่บูธเขาค่อนข้างจะแบบให้ความรู้ละเอียดมากนะคะทุกคนแต่ว่าต้อง speak English นิดนึงเออแต่ว่าถ้าใครอยากรู้แบบลึกๆ
เออ
หรือว่าอยากรู้แบบเกี่ยวกับเทคโนโลยีว่าตอนนี้HUAWEIทำอะไรอยู่มีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม
มาคุยที่บูธรับรองได้ความรู้กลับบ้านเต็ม นอกจากมาดูรถแล้วนะคะ แวะมาบูธนี้ไม่เสียเวลาแน่นอน
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวไปก่อนนะคะ ใครมาเดินงานอย่าลืมแวะมาที่นี่นะ
ใช่แล้วก็บอกเลยว่าแอป Petal Map ก็คือสะดวกมากทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลย
ครับ
ก็หวังว่าหลาย ๆ อย่างของเขาที่ให้เราดูวันนี้จะเข้ามาในไทยเร็ว ๆ นี้นะคะทุกคนรอติดตามกัน
โอเคค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย